สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับทั้งทางเพจ ฟ้าใสไรเดอร์ Facebook รวมไปถึง YouTube ฟ้าใสไรเดอร์ด้วยนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับมอเตอร์ไซค์ที่ เข้าใหม่นะครับรวมถึง มาอัปเดตนะครับมอเตอร์ไซค์ ของคุณลูกค้านะครับที่สั่งจองแล้วก็มัดจำไว้รวมไปถึงโอนเต็มมาเรียบร้อยแล้วแหละแล้วก็อยู่ระหว่างการ ทำรถนะครับเก็บความเรียบร้อยนะครับตามที่ลูกค้าอยากจะได้จริงๆแล้วผมก็ พยายาม ทำให้ดีที่สุดนะครับสำหรับรถที่ลูกค้าได้ทำการซื้อ ผมเองก็ดูแลนะครับลูกค้านะครับที่ไม่ว่าจะ จองเข้ามาหรือว่า ปิดการขายเข้ามานะครับว่าจะให้ทำอะไรยังไงบ้างก็ดูแลกันอย่างเต็มที่นะครับรวมไปถึงตัวข้างๆของผมตัวนี้นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ขอบคุณ FC จากต่างแดนนะครับ จัดให้จัดส่งที่จังหวัดอุดรนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็ยังมี รถอีกหลายๆคันรวมไปถึงนะครับรถที่กำลังเก็บงานอยู่ท่านใดที่อยากจะได้ KR SE มีอยู่2อย่างด้วยกันมีอยู่2แบบก็คือแบบแต่งสายล้อซี่กับแบบเดิมๆล้อแม็ก ท่อ PDK นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ร้านว่าตอนนี้ รถทำไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเรามาดูรถที่ยังมีอยู่ในวันนี้กันดีกว่านะครับสำหรับรถที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับยังไม่ไปไหนนะครับสำหรับ N-Pro คันนี้นะครับราคา 89,000 บาทนะครับก็เป็นรถของช่างวิรัตแหม ยังไม่เจอเนื้อคู่สักทีนะครับสำหรับรถคันนี้ อ่ะใครที่สนใจนะครับ N-Pro สภาพแบบจบๆเลยนะครับของแต่งก็ประมาณนึงนะครับสวยงามอย่างแน่นอนนะครับก็ชุดสีมันเป็นรถบิ้วใหม่นะครับสำหรับรถคันนี้ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมว่ามันต้องมีเนื้อคู่สักวันหนึ่งแหละ <laughs> นะครับไม่ช้าก็เร็ว นะก็นี่แหละครับรถแบบสวยๆ นะครับก็อาจจะรอเนื้อคู่นิดนึงเนาะเพราะว่าราคามันก็ ถามว่าสูงไหมก็ถ้าเป็นรถสภาพนี้นะครับผมว่ามันก็คุ้มค่าต่อการ จะเป็นเจ้าของรวมไปถึงป้ายทะเบียนนะครับสวยมาก ป้ายทะเบียน101นะ ภาษีปี65นะครับขาดไปน่าจะแค่เดือน2เดือนเอง นะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็จะรีวิวไปเรื่อยๆจนกว่าจะขายได้ ในส่วนของฝั่งนี้เนี่ยใส่แบบเป็นโซ่สเตอร์แบบพิเศษมาเลยนะครับก็ตัวนี้มันจะน้ำหนักเบา นะครับก็เป็นโซ่ที่มาแบบเส้นเล็กมาเลยนะครับข้างหลังก็ ปั๊มเดิมนะครับโดยรวมก็ สวยแหละนะครับก็เป็นแบบรถน้องๆบิวใหม่เลยนะครับอันนี้เป็นรถของช่างวิรัตเองภายในไม่ต้องห่วงเลยนะครับจบแน่นอนสำหรับรถคันนี้ใครที่สนใจนะครับคันนี้ยังอยู่นะครับราคา 89,000 บาทนะครับนี่ดูฝั่งนี้อะ หล่อๆเลยนะครับไล่ตั้งแต่ ปั๊มนิชินนะครับท่อแดงหม้อน้ำมีเนียมเกียร์โยงแหม หล่อเลยปั๊มบนก็ของนิชินแท้นะครับระบบไฟไม้วัดรอบวาล์วทุกอย่างครบหมดชื่อรถคันนี้เป็นชื่อของช่างวิรัตเองเลยนะครับ เป็นชื่อของช่างเลยนะครับก็อยากจะขายใครที่อยากจะได้รถสวยๆทักเข้ามานะครับเบอร์ติดต่อนะเดี๋ยวผมให้ไว้ 0886124002 0886124002 นะครับ ให้ฟังเสียงนิดนึงดีกว่า รถไม่ได้ขี่เลย เงียบกริบเลย สตาร์ทง่ายครับไม่ต้องโช้คเลย เครื่องเย็นก็ไม่ต้องโช้คครับ ยางเนี่ยใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ยาง แล้วก็แม็กทำสีใหม่นะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยสวยๆเลย ของเบิกเยอะมากครับสำหรับรถคันนี้ นะครับเพียงแต่ว่า เอาของแต่งออกไปนะครับของเดิมก็ใส่ แบบมาแบบเต็มๆเลย 89,000 บาทนะครับ สนใจ ติดต่อสอบถามได้นะครับ อีกคันนึง อันนี้เป็น TZR เป็นรถบิ้วใหม่ทั้งคันนะครับเจ้าของบอกว่าสำหรับ TZR คันนี้ รู้สึกว่าจะปั้นไปหมดประมาณ 70,000 กว่าบาท ถามว่า ราคา 70,000 กว่าบาทโอเคไหมก็โอเคครับเพราะว่ามันเป็นรถบิ้วใหม่ทั้งคัน นะครับชุดสีสวยมากคันนี้ ล้อเป็นล้อกาบโตนะครับ ของ RCB Racing Boy หลัง 18 หน้า 17 นะครับชุดสีโคตรสวยเลยชุดสีสวยมากแต่ว่า คันนี้ซื้อมาปรากฏว่า ยังไม่ติดนะครับไม่รู้ว่าทำไม น่าจะต้องเดี๋ยวจะต้องรื้อเครื่องดูนะครับ ใครที่สนใจนะครับใครที่สนใจตัวนี้ผม ยังไม่เปิดราคาดีกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอทำให้มันติดก่อน ให้มันเสร็จก่อนนะครับสำหรับ TZR คันนี้ลายปี 2000 นะครับแต่ว่ารถตัวรถเนี่ย ไม่ได้เป็นรถปี 2000 เป็นน่าจะเป็นปี 40 หรือ 41 นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าเป็นรถบิวใหม่นะครับอย่างที่แจ้งไปเจ้าของทำมาก็ หมดไปเยอะครับ TZR คันนี้ที่บอกไป 70,000 กว่าบาท ฟังไม่ผิดอย่างแน่นอนนะครับรถบิวใหม่ จริงๆแล้วก็ เวลาไปสั่งบิวรถครับจะรู้เลยว่า กว่าจะได้รถมาแต่ละคันเนี่ย มัน ยากแค่ไหนนะครับเรื่องของการหาอะไรเนี่ยปลายท่อเบิกนะครับปลายท่อสวยงามมากๆสวยสวยหมดเลยคันนี้นอกจากเว้นเสียแต่ว่ารถยังไม่ติดนะครับแค่นั้นเอง เดี๋ยวผม อัปเดตให้ชมเรื่อยๆแล้วกันสำหรับ TZR คันนี้เดี๋ยวขอให้ทำให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับใครที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาดูนะครับ ขอให้เครื่องมันติดก่อนเถอะนะครับแล้วก็จะได้ดูว่าค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นอีกสักประมาณเท่าไหร่ก็เลยขออนุญาตยังไม่เปิดราคา นะครับแต่ราคา ไม่ถึงครึ่งของราคาที่เขาไปบิ้วมาอย่างแน่นอน บอกอย่างนี้เลยนะครับสำหรับ TZR คันนี้รถสวยจริงๆท่านผู้ชม รถสวยมากๆแหมอยากให้ติดเหลือเกินอยากฟังเสียงมากนะครับ TZR ตัวนี้ เร็วๆนี้ก็จะมีเข้ามาเหมือนกันเลยลายเดียวกันแต่ว่าเป็นตัวปี 2000 นะครับตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวปี 2000 นะครับใครที่จะได้อยากได้ก็ ติดต่อสอบถามมาเลยวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนนะครับ TZR นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกัน วัยรุ่นหลายๆคนชอบนะครับ TZR ยิ่งคันนี้เนี่ยจัดสภาพมาแล้วยังโคตรสวยเลยนะครับ มาถึงคันนี้นะครับหลายๆคนอาจจะงงว่ามันคือคันไหนก็คันนี้ก็ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณ FC จากเพชรบุรีด้วยนะครับปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้ผมถอดชุดสีไปบิวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือต้องส่ง งานต่อให้ช่างเสนอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่างเสนอต้องเอาไปบิวให้กับลูกค้านะครับสวยอย่างแน่นอนนะครับสปิโก้คันนี้นะครับเป็น เสื้อเนี่ยเสื้อใหม่มากนะครับรถยังไม่ได้ล้างนะครับเสื้อนี่น่าจะเบิกได้ไม่นานนะเสื้อใหม่กิ๊บเลย นะครับแต่ว่าฝานี้จะเป็นฝาเดิมนะครับแต่เสื้อเนี่ยเพิ่งเบิกมาเลยแหละเท่าที่ดูนะครับนี่ไถเห็นภายในเลยครับ กล่องใหญ่ขอบคุณ FC จากเพชรบุรีอีกครั้งหนึ่ง <laughs> กระตุกหนวดเสือนะครับ แหมฝากช่างเสนอ บิวต่อให้นิดนึงนะครับสำหรับเซอร์ปิโก้คันนี้นะครับ มันคันนี้เนี่ยมาเนี่ยเครื่องอะไรทุกอย่างโอเคหมดครับแต่ว่า ก็เจ้าของเขาบอกว่าผมอยากได้แบบ จัดทรงจัดสภาพให้ผมหน่อยก็มอบหมายให้ช่างเสนอลุยต่อนะครับขอบคุณ FC จาก เพชรบุรีด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนจะลงไปข้างล่างนะครับก็เป็นคันนี้เนี่ยก็เป็น FC นะครับ จาก ต่างประเทศนะครับสหรัฐแล้วกัน นะครับ นำส่งที่จังหวัดอุดรนะครับสำหรับรถคันนี้ก็ ทำการล้างนะครับ แล้วก็ทำท่อใหม่นะครับอัด ตัว ตัว ประเก็นคอท่อนะครับเพราะว่าของเดิมมานี่โอ้โหน้ำมันกระจายเต็มชุดสีเลยนะครับก็เลย ทำการรื้อแล้วก็ อัดตัวประเก็นใหม่นะครับแล้วก็ทำตัวระบบ 2T ใหม่นะครับเพราะว่า 2T มีซึมๆ นะครับก็เลยทำให้เรียบร้อยเลยตอนนี้ท่อเธอก็ล้างหมดแล้วครับ สวยงาม อยากให้เสร็จไวๆเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ลูกค้าให้เก็บงานตรงนี้ให้ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเสียดายมากเลยไม่อยากจะรื้อเลยเดี๋ยวดูลองหาวิธีเก็บ งานตัวนี้ดูเพราะว่าถ้ารื้อแล้วมันก็ รถมันจะช้ำครับไม่อยากจะรื้อเท่าไหร่ นะครับภายในก็สวยงามครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้ถ่ายให้ FC ดูนะครับที่ปิดการขายมานะครับขอบพระคุณมากๆเลย ผมจำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยด้วย <laughs> เดี๋ยวแกตื่นขึ้นมาแกต้องมาดูคลิปแน่ๆนะครับก็สวยครับเสื้อสวยเลยแหละเสื้อฝาทุกอย่างระบบวาล์วทุกอย่างตอนนี้แห้งๆเลยครับแห้งๆทำความสะอาดให้ถึงภายในนะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง อ่ะดูฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้ครับแห้งๆเลยนะครับสวยๆเลย เสื้อนะครับแล้วก็อ๋อโอเคใส่เกียร์โยงให้แล้วนะครับ เกียร์โยงใส่ให้เรียบร้อยแล้วหม้อน้ำมีเนียม เหลืออยู่อย่างเดียวตอนนี้ก็คือใส่ชุดสี นะครับ ใส่ชุดสีแล้วก็เก็บงานตัวนี้นะครับอาจจะไม่ถอด อาจจะใช้วิธีเก็บเดี๋ยวต้องหาวิธีก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องถอดกระบอกโช้ค เดี๋ยวมันจะเสียของนะครับ ก็ถ่ายให้ FC ได้ดูภายในนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับเกียร์โยงใส่ให้เรียบร้อยแล้ว เกียร์โยงของหน่วยเลสซิ่งนะครับสั่งมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนยังไม่สตาร์ทเพราะว่ารอให้ประเก็นมันแห้งก่อนนะครับมาถึงอีกคันหนึ่งอันนี้ก็ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ แพนทอมคันนี้นะครับก็คุยกับลูกค้าลูกค้าก็ใจดีใจดีนะครับอยู่แถวถนนเจริญกรุงนี่เองนะครับก็เดี๋ยวจะ เอาไปเก็บงานเพิ่มเติมให้นะครับ อาจจะมีแบบจริงๆอยากจะให้มันสวยทั้งคันเนี่ยก็คงต้องบิ้วใหม่ทั้งคัน แต่ว่าผมก็ไม่อยากให้ ช่างรื้อรถคันนี้นะครับเพราะว่า ถ้าหากจะต้องรื้อโครงพวกนี้ไปทำมันก็ทำได้แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับโดยรวมแล้วก็อยากจะให้มันเป็นแบบสไตล์แบบเดิมๆแบบนี้เลย นะครับก็มีเก็บงานบ้างบางส่วน นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบอกโช้คหน้า ล้อแม็ก นี่ที่จะต้องเก็บงานใหม่เพราะว่า ถ้าอยากจะสวยจริงๆคือ ถ้าจะต้องยกเครื่องเนี่ยเดี๋ยวต้องไปปรึกษาช่างก่อนว่า ยกยากไหมนะครับถ้าจะต้องบิ้วใหม่ทั้งคันอยากให้ลูกค้าได้รถสวยๆครับ ส่วนค่าใช้จ่าย ก็น่าจะไม่เยอะเพราะว่าเราไม่ได้ผ่าเครื่องไม่ได้ทำอย่างอื่นแค่แบบเป็นการบิ้วภายนอกให้มันแลดูแบบสวยงามเท่านั้นเองนะครับ สวยมาก ท่อนี่ก็อาจจะต้องเอาไปแบบชุบสวยๆเลยแต่ว่าเนื่องจากมันใบใหญ่เนี่ยจะชุบยังไงเดี๋ยวต้องปรึกษาทางร้านทำด้วย นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ FC แถวถนนเจริญกรุงนี้นะครับปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากๆนะครับถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะครับลูกค้าใจดีด้วย ลูกค้าผมใจดีทุกคนเลย นะครับแต่ละท่านก็มีเมตตา แล้วก็ ซื้อขายกันไม่โกงกันไม่หลอกกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับหลายๆท่านทักมา โอนมัดจำแล้วก็ไม่ได้รถก็มีนะครับโอนมัดจำแล้วถูกปิดถูกบล็อกก็มี นะครับก็ ฝากระมัดระวังกันด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ร้านนะครับว่า KR ที่ผมมีอยู่2คันตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตรถที่FC สั่งปั้นไว้ด้วยนะครับมีอยู่ด้วยกัน2คันเดี๋ยวไปดูที่ร้านกันเลยครับ มาถึงจุดที่ผมจะเอารถมาเก็บงานแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ ตรงนี้เลยเอาแพนทอมนะครับมาให้ ทาง ช่างนะครับได้ รื้อนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องขอคุยขอบเขตกับลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับใจนี่อยากจะรื้อทั้งคันเลยแล้วก็บิ้วใหม่ทั้งคันเลยครับเอาให้สุดไปเลย กลัวว่าเดี๋ยวถ้าทำแค่ไม่กี่อย่างเนี่ยรถมันก็ยังไม่สวยผมว่ายังไม่ถูกใจ นะครับเดี๋ยวคุยรายละเอียดในส่วนของตัว ราคากับ ทางลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะดูแลให้เต็มที่เลยครับคันนี้โอนเต็มมาเรียบร้อยแล้ว มาที่คัน นี้เลยนะครับ SE ปี 97 ซึ่ง ตอนนี้นี่ ไม่ต้องไปอยู่นี่แหละ <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็เอาในส่วนของตัวท่อนบนนะครับไปยิงทรายแล้วก็ ทำสีนะครับยิงทรายแล้วก็ทำสีใหม่แล้วก็ในส่วนของตัว เสื้อเนี่ยเอาไปคว้านนะครับ เอ๊ะคว้านแล้วก็เปลี่ยนลูกไหม เปลี่ยนลูกใหม่นะคว้านเปลี่ยนลูกใหม่แล้วก็ล้อเนี่ย ไม่ใช่ล้อนี้นะครับอันนี้แค่เอามาสวม ตั้งรถไว้เฉยๆล้อก็คือเดี๋ยวส่งทำเป็นสีเขียว SE ซึ่งคันนี้ผมจะทำเป็น SE ปี 97 นะครับเพราะว่าสีมันมาเป็น SE ปี 97 แล้วนะครับแล้วก็ท่อก็มาเป็นท่อ PDK นะครับสำหรับ KR คันนี้ยังไม่มีใครจองนะครับผม เดี๋ยวราคาเนี่ยน่าจะคิดว่าน่าจะประมาณ50 กว่าๆครับประมาณ50 กว่าๆ เดี๋ยวดูก่อนนะครับคิดว่า50 กว่าๆมีแน่นอนนะครับก็ ทำอะไรบ้างก็คือ ชุดสีเป็น SE 97 ท่อ PDK นะครับแล้วก็ล้อเนี่ยเป็นแม็กสีส้ม นะครับก็คือทำเดิมเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของปั๊มหน้ามันก็จะเป็นปั๊มแต่งตัวนี้นะครับ นะก็ใครที่สนใจนะครับ50 กว่าๆใครจะจองไว้ก็จองไว้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็รออะไรวะรอเสื้อนะครับไปยิงทรายเสื้ออยู่นะครับแล้วก็ทำสีเป็นเสื้อทองนะครับเสื้อที่ติดรถมาเป็น1779ใช่ไหม1779นะครับนะก็อันนี้เป็นคันหนึ่งนะครับที่บอกไปก็มาอัปเดตให้ดูกันว่าเวลาทำก็ทำจริงๆครับแล้วก็ไม่มีหมกอย่างแน่นอนเพราะว่าอันนี้จ้างเขาทำนะครับจ้างน้องที่เป็นช่างที่ผมทำประจำอยู่นะครับก็ ไว้ใจได้นะครับเชื่อใจได้นะ รวมไปถึง เดี๋ยวนะโอเคไอตัวพักเท้าก็เอาไปเก็บงานสีใหม่นะครับเพราะว่าของเดิมมันมาสีบรอนซ์ เอาไปทำเป็นสีดำนะครับให้มันเข้ากับตัวรถนะครับใครที่สนใจนะครับแล้วก็ คันสตาร์ทเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวชุบเลยนะ เนี่ยชุบมาเรียบร้อยแล้วครับคันสตาร์ทตัวนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนออกไปแล้วก็แบตเตอรี่เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่คือทำรถให้มันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ขึ้นนะครับสำหรับคันนี้ใครที่สนใจก็จองไว้ก่อนได้แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับอันนี้เป็น SE แท้ๆเลยนะครับเป็น SE แท้ปี 97 นะครับขาตั้งตัดจากโรงงานแล้วก็ผมจะทำเป็น SE 98 นะครับโดยทรงเนี่ยจะเป็นแบบทรงซิ่งนิดนึงนะครับเป็นแบบล้อซี่สวิงอาร์มดามนะครับชุดสีทำใหม่สำหรับคันนี้นะครับเสื้อเบิกนะครับท่อนเบิร์นเบิกนะครับ สุดยอด ท่อนบนเบิกนะครับนี่เบิกใหม่ทั้งก้อนเลยนะใครที่สนใจนะครับก็จองไว้ได้เหมือนกัน ราคาผม น่าจะเดี๋ยวนะผมยังบอกราคาไม่ได้น่าจะสักประมาณ5 ไปปลายหรือ6ต้นๆนะครับเพราะว่าคันนี้ก็บิ้วเกือบทั้งคันเลยในส่วนของตัวท่อนะครับท่อใหม่นะครับ เล็กเมืองนนท์นะครับเป็นท่อเลสแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์โยง เสื้อเบิกผมบอกไปแล้วนะครับท่อนบนเบิกหม้อน้ำมีเนียมปั๊มหน้าเป็นปั๊มแบบปั๊มแต่งสวยๆเลยครับนี่ สวยอย่างแน่นอนแล้วก็กรองอากาศเอามาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอากรองเดิมออกนะครับตัวนี้จะทำเป็น SE ปี 98 นะครับใครที่สนใจนะครับเอามาให้ดูรายละเอียดกันเครื่องเนี่ยจบแล้วเครื่องไม่ต้องทำอะไรตอนนี้เหลือแค่แบบรอชุดสีอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจนะครับจะจองไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวรอให้รถเสร็จ ระวังจะไม่ทันนะครับถ้ารถเสร็จแล้วก็มีอยู่ด้วยกัน2คันตามที่บอกไปนะครับก็มี SE ปี 97 แต่ว่าทำเป็น SE ปี 98 ส่วนตัวนี้เป็น SE ปี 97 นะครับก็ อดใจรอนิดนึงเดี๋ยวพาไปดู เซอร์ปิโก้ของลูกค้านะครับที่สั่งเป็นให้ทำแบบ SE 98 ไว้ตอนนี้ก็รอชุดสีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูแล้วก็มี TZM ด้วยเดี๋ยวไปพาไปดูหน่อย เดี๋ยวจะให้น้องสตาร์ทให้ฟังเสียงด้วยนะครับ นี่ อีก2คันนะครับ มี TZM นะครับคันนี้ก็เป็นรถบิว พวก อะไรนะบิวใหม่ทั้งคันเลย นะครับก็ทีมช่างที่ร้านนี่แหละนะครับเป็นคนบิวชุดสีสวยมากโครงคือรื้อทำใหม่หมดเลยนะครับก็ มารีวิวให้ดูนะครับสวยๆเลยให้เจ้าของรถชื่นใจนิดนึงนะครับสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อย ตอนนี้เอาปลายไปชุบมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ดูปลายก่อนแม่เงาวับเลยครับ นี่ ชุบปลายให้เรียบร้อยแล้ว รถจอดไว้นานมากครับ โช้คนิดนึง สตาร์ทไม่ยากเนาะแต่ว่ารถมันจอดนานมาก ชุดสีสวยมากอ๋อระบบไฟเอาให้ดูระบบไฟหน่อย ฝั่งนี้ดิ เดี๋ยวเช็คให้ด้วยนะ ข้างหน้าติดไหม เดี๋ยวให้น้องเช็คนะ เช็คไฟ นะครับเดี๋ยวให้ดูชุดสีก่อน แม็กทุกอย่างทำสีใหม่หมดเลยนะครับรถแบบสวยๆเลย เป็นที่อะไรเป็นที่สวิตช์ใช่ไหมโอ้ไฟแรงมากเลยอ่ะ สุดยอด ที่มันไม่มีก็ไม่มีตัวนี้นะ ที่มันไม่มีมันไม่มีคางหมู วัดรอบทุกอย่างใช้งานได้ครบไหม โอเค เรียบร้อยครับ โอเค สวยงาม TZM รุ่นใหญ่ตามใครไม่ทัน <laughs> ตามใครไม่เป็นนะครับไม่ใช่ไม่ตามใครไม่ทันก็ สวยๆเลย TZM คันนี้ ราคาเร้าใจ จะบอกว่ามีลูกค้าจองแล้ว นี่มีลูกค้าจองแล้วนะครับ TZM คันนี้แต่ว่าจองแบบผ่อน ต้องขอจอด ที่ร้านจอดทิ้งไว้ก่อน เซอร์คันนี้ FC ผมเองจัด ซื้อผมไปทั้งหมด3คันแล้วนะครับอันนี้ก็รอชุดสีอย่างเดียว ก็วันนี้ก็ไปเร่งชุดสีมาก็ยังไม่ได้ นะครับก็ รออยู่นะครับทะเบียนตอง4คุ้นๆนะทะเบียนนี้ จัดใหม่เลยดีกว่านะครับทำเป็นสีเขียว SE นะครับสีเดิมทิ้งไปเลยไม่ต้องพูดถึง นะแล้วก็ท่อได้มาแล้ว PDK น้องยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวจะให้น้องลองใส่ดูนะครับก็เป็นปลายแบบงาน PDK นะครับเป็นปลายงานไทยล้อแม็กนี่ก็ ทางช่างเสนอนะครับจัดมาให้เลยนะครับสีส้มสะท้อนแสงสวยๆเลยนะครับรถคันนี้ก็ท่อนบนเบิกนะครับนะขอบคุณ FC มากๆเลยครับคันนี้แกก็ให้ทำเป็น SE 98 รับประกันสวยอย่างแน่นอนอดใจรอนิดนึงนะครับเดี๋ยวรถเสร็จแล้วก็จะรีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้แกเอารถซื้อรถผมไปทั้งหมด3คันแล้วนะเซอร์2คันแล้วก็ มี N-Pro อีกคันหนึ่ง N-Pro ก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปเอานะครับเดี๋ยวตอนค่ำนี่แหละจะไปเอาที่ร้านนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านเลยขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ ใช้บริการฟ้าใสไรเดอร์นะครับยังไงก็ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงโดย ทางนี้เนี่ยผมก็จะดูแลนะครับรถมอเตอร์ไซค์ที่ ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่ได้ทำการซื้อกับผมนะครับก็จะดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ เวลา จะ ขายรถผมก็จะรีวิวให้ดูแบบนี้นะครับดูให้ดูรายละเอียดนะครับเพื่อที่ คนซื้อจะได้สบายใจนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็โจรเยอะมากๆนะครับเวลาจะซื้อจะขายรถก็ให้ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมนะครับ KR SE 97 กับ KR SE 98 ยังอยู่นะครับยังไม่ได้มีใครจองใครที่สนใจนะครับก็ จองไว้ก่อนได้ราคาเดี๋ยวค่อยว่ากันราคาก็อยู่ประมาณนั่นแหละที่ผมแจ้งไปนะครับ50ต้นๆ50 กว่าๆรวมไปถึงตัวที่เป็นท่อเล็กเมืองนนท์ล้อซี่ก็อาจจะสักประมาณอาจจะ5ไปปลายหรืออาจจะประมาณ6ต้นๆนะครับยังบอกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว ดูค่าใช้จ่าย นะครับเพราะว่ามีการเอาไปทำชุดสีใหม่เพิ่มเติมนะครับค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นมานะครับผมแอบเห็นแวบๆเลยเนี่ยว่าจะขอเฮียเขาขอซื้อหน่อยสเตลล่าเจ้าของยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม เอามาทิ้งไว้นานมากๆเลย เนี่ย
ปีที่แล้วแล้วอะ
ใช่ครับผม
ให้ผมขึ้นล้อขึ้นอะไรให้แล้วก็ไม่มาเอาเลย
ว่าจะขอซื้อซะหน่อย ไอ้ยะ สเตล่าสเตล่า
แล้วก็เอา
แล้วมันรถ
โซ่สเตอร์ไปแล้วก็บอกว่าจะเอาโซ่สเตอร์มาให้
หายไปเลย
หายไปเลยไม่มาผมก็รื้อ้ไว้อย่างนั้นแหละตอนนี้รถน่าจะสตาร์ทไม่ได้แล้วแหละน้ำมันอะไรก็ไม่
โอ เสียดายจังเลย คือเอามาแบบเราก็เพิ่งขึ้นล้อไปเนาะ
ใช่มาเอาวงล้อเอาอะไรมาให้ผมก็ท
ช้างน้อยช้างน้อย นั่นน่ะจะขอเฮียเขาซื้ออ่ะ มันมีทั้งเซอร์ทั้งอะไรแต่เขาไม่ขาย
ำไม่
รถเจ้าเดียวนี่แหละ
ขาย
ฮะ
รถเจ้าเดียวกันนี่แหละ
อ้าว กองอยู่ข้างในอยู่นั่นนะ
ใช่ครับ
โอ้
เป็น
จริงๆเฮียแกมีอะไรเยอะนะแต่ว่าแกไม่ขายเสียดายมากเลย
โอ้ยสุสีสองจังหวะข้างบน
ไม่ของไอ้นี่
โอ้ทั้งพวกชุดสีพวกอะไรเพียบเลย
มีมั้ง
รถลูกค้าเนี่ยนะ
รถลูกค้าใช่ใช่แกบอกว่าเป็นรถลูกค้าแต่ไม่รู้ว่าคือถ้าขายไปอยู่ดีวันดีคืนดีนะมาแบบขอรถอะไรเงี้ยก็ พูดยาก
เพราะว่าค่าซ่อม
เนี่ย KR เนี่ยคืออย่างเงี้ยขายได้นะ แล้วก็เซอร์อย่างเงี้ย เซอร์นะแต่ว่าเป็นท้ายแดดนะครับ <laughs> สุดยอดรถสมัยนั้นมันมีอะไรแปลกๆให้เรา ดูเยอะเลย แหมเดี๋ยว จะไปเลาะเฮียขอซื้อเฮียสัก คันนึงจะซื้อได้ไหมคาจิว่านี่ก็เหมือนกัน
ซ่อมไป20,000 กว่าบาท
ไหน
ข้างใน
เสื้อ
โอ้เหรอ
ใช่ครับ เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนอะไรอะเสื้อแท้เลยอะ
อ๋อเหรอ แล้วก็กองไว้อย่างนั้นเลย
แล้วก็กองไว้เลย
โอ้เสียดายว่ะ เสียดายรถมากเลย นี่ Suzuki Step Suzuki Step คลิก
รุ่นที่ใส่อยู่
ไปก๊อป
เนี่ยนะมัน มาแอบอยู่นี่เดี๋ยววันหนึ่งเฮียแกต้องใจอ่อนนะขายอาจจะขายแต่ว่าไม่รู้รถมีเล่มหรือเปล่า อ่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวขอไปดูรถก่อนแล้วกันนะครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับ KR SE 97 กับ KR SE 98 ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ